สวัสดีนักลงทุนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การสรุปข่าวสารประจำช่วงเที่ยงวันนี้ อย่าลืมในส่วนของตัวบริการห้อง Signal นะครับ ใครที่ไม่ชอบเฝ้ากราฟ ใครที่อยากจะเทรดสดกับผมในทุกๆวันนะครับ แคปภาพนี้แอดไลน์ด้านล่างมาได้เลย ในส่วนของตัวผู้สนับสนุนนะครับ การรายงานข่าวสาร Fusion Markets เทรดทุกออเดอร์มั่นใจทุกการเทรดไปกับ Fusion Markets ครับผม สวัสดีนักลงทุนทุกๆท่านเลยนะครับสำหรับสถานการณ์ในช่วงเที่ยงวันนี้นะฮะโดยรวมแล้วตลาดยังตกอยู่ในสถานะแบบ risk off ตลอดทั้งวัน โดยในส่วนของตัวออสเตรเลียนิวซีแลนด์ปรับตัวอ่อนค่าสู่บริเวณที่ท้ายของตารางแบบนี้ทำให้เราเนี่ยเริ่มสงสัยนะครับนักลงทุนว่าเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่ากับออสเตรเลียและนิวซีแลนด์ในความเป็นจริงแล้วนะครับมีข่าวที่ไม่ค่อยดีนะครับที่ส่งผลทำให้ตลาดเนี่ยกลับเข้าสู่สถานะ risk off ตั้งแต่ช่วงเช้าเลยนะครับซึ่งก็เป็นข่าวที่ว่าตลาดกำลังวิตกจีนพบผู้ติดเชื้อโควิดเนี่ยวันเดียวสูงสุดรอบกว่า ห้า เดือนครับนักลงทุน ในส่วนของตัวดัชนีดาวโจนส์ฟิวเจอร์สนะครับรวมถึงราคาน้ำมันในช่วงเช้าที่ผ่านมามีการปรับตัวร่วงลงด้วยนะครับเนื่องจากนักลงทุนเนี่ยเกิดความวิตกกังวลเกี่ยวกับในเรื่องของปัจจัยดังกล่าวที่กระผมได้รายงานให้ทุกๆท่านทราบไปนะครับโดยในส่วนของตัวผู้ติดเชื้อใหม่ที่ประเทศจีนพบนะฮะณวันที่สิบมกราคมที่ผ่านมามีจำนวนหนึ่งร้อยสามรายครับโดยจำนวนผู้ติดเชื้อภายในประเทศเนี่ยอยู่ที่แปดสิบห้ารายส่วนที่เหลือมาจากต่างประเทศตลาดก็เลยค่อนข้างเกิดความวิตกกังวลนะครับหลังจากที่จีนเนี่ยไม่ได้เจอยอดผู้ติดเชื้อใหม่เยอะๆแบบนี้นานแล้วนะครับก็เลยส่งผลให้ตลาดเนี่ยพลิกเข้าสู่สถานะแบบ risk off และแน่นอนเลยว่าหากเศรษฐกิจจีนเป็นอะไรไปจะส่งผลลบต่อตัวของออสเตรเลียและนิวซีแลนด์เป็นหลักเลยครับและนี่ก็คือในส่วนของตัวสาเหตุนะครับอีกประการหนึ่งสำหรับการปรับตัวแข็งค่าของสกุลเงิน ยู เอส ดอลลาร์นะครับในช่วงตั้งแต่เช้ามาจนถึงกลางวันนี้ก็จะเป็นเพราะว่าผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐนะครับถือว่ามีการปรับตัวสูงขึ้นด้วยช่วยสร้างแรงหนุนให้กับตัวของ ยู เอส ดอลลาร์กดดันบรรดาสกุลเงินหลักรวมถึงในส่วนของตัวราคาทองคำครับ หลายๆท่านถามต่อว่าแล้วแบบนี้เนี่ยคุณมันจะมีข่าวความคืบหน้าหรือว่าอะไรเพิ่มเข้ามาพลิกตลาดหรือเปล่าตัวนี้ก็ต้องแจ้งนักลงทุนเลยนะครับว่าเดี๋ยวเราคงจะต้องรอดูก่อนว่าดัชนีฟิวเจอร์สหรัฐเนี่ยจะพลิกฟื้นเมื่อไหร่สกุลเงินออสเตรเลียกับนิวซีแลนด์จะฟื้นได้หรือไม่ ถ้าเกิดเริ่มทยอยฟื้นแล้วสภาวะตลาดก็จะเริ่มคลายความวิตกกังวลครับแล้วก็จะสามารถที่จะพลิกได้นะครับนี่คือในส่วนของตัวประเด็นที่เราจะต้องจับตามองกันเลยครับในส่วนของตัวข่าวอื่นๆนะครับนักลงทุนยังไม่มีการแจ้งเข้ามานะครับผมในส่วนของตัวธนาคารกลางนิวซีแลนด์ตัวนี้เป็นข่าวใหม่ครับนักลงทุนเพิ่งจะเข้ามานะครับได้ออกมากล่าวไว้ว่าการโจมตีทางไซเบอร์นะครับผมไม่ได้เจาะจงจะต้องเป็นที่ธนาคารกลางแต่ที่เดียวแสดงว่าตอนนี้นะครับทางด้านของตัวประเทศนิวซีแลนด์เนี่ยถูกโจมตีโดย Cyber Attack นะครับนักลงทุนถามว่าตัวนี้ส่งผลกระทบเชิงลบต่อนิวซีแลนด์ด้วยหรือเปล่าครับคุณประเด็นดังกล่าวยังไม่ได้ให้น้ำหนักมากมายเท่าไหร่ครับนักลงทุนถือว่าเป็นปัจจัยแค่ระยะสั้นๆเท่านั้นครับและนี่ก็คือการสรุปข่าวสารนะครับภาครวมประจำช่วงบ่ายนี้ครับสวัสดีครับ